อืมหน้าตรงวันนี้หน้าตรงสวยไหมมุมนี้ก็สวยนะ
ใช่ค่ะ หน้าเป็นกระด้งเลยหนู
<laughs> กองทัพบกเพื่อประชาชนเช้าวันนี้วันอังคารที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน
มีเรื่องให้ตื่นเต้นตลอดเลยนะคะ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ของเรา ย่อมเป็นของเราชาติไทย คุณบุญยฤทธิ์มาทักทายละ <coughs> สมาพงศ์ สมานะ ออกเสียงสมา
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ครับ
พบกับกองทัพบกเพื่อประชาชนนะคะ เช้าวันนี้ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดิฉันนวลนภาสมัครสมานค่ะ
และผมสุธีสุขสากลพร้อมด้วยทีมงานครับคุณดวงกมลเทวพิทักษ์คุณบุญส่งบุญประเสริฐและคุณสมโพธมาศวิจิตรทักทายรายงานตัวกับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังผ่านคลื่นวิทยุกระจายเสียงในเครือกองทัพบกทั่วประเทศรวมไปถึงคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมผ่านแฟนเพจ Facebook Army Radio เช้าวันนี้ทักทายคุณโอ๊ตไฮโรครับ
ค่ะ คุณหนุ่มอันดาหน้าใส คุณนิตยาบางกรวย คุณบุญยฤทธิ์ค่ะ
คุณรัตนาสิมะคุณสุรศักดิ์จากจังหวัดภูเก็ตคุณดวงลักษณ์หนองบัวล่างจากจันทบุรีครับ
ค่ะ คุณสวัสดิ์ชาดาด้วยค่ะ
ครับแต่ละท่านที่แวะเข้ามาก็มาส่งกำลังแรงใจให้เจ้าหน้าที่ทหารนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ก็มีสถานการณ์
ค่ะ
ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชามาร้อนระอุขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็เนื่องจากเมื่อวานนี้ สิบ พฤศจิกายนกองทัพบกได้รับรายงานจากกองกำลังสุรนารีในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบหกนาทีครับกำลังพลที่ปฏิบัติราชการสนามกองกองกองร้อยทหารราบที่ หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับได้ปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนตามเส้นทางที่ใช้ตามปกติเป็นประจำ ห่างจากแนวชายแดนประมาณหนึ่งกิโลเมตร เฝ้าระวังและรักษาความปลอดภัยของพื้นที่รวมไปถึงการป้องกันการรุกล้ำอธิปไตยขณะที่ลาดตระเวนก็ได้เกิดเหตุเหยียบกับระเบิดบริเวณทิศตะวันออกห้วยตามาเรียอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษครับทำให้กำลังพลได้รับบาดเจ็บสี่นายโดยจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์สมาพงศ์สังกัดกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่สิบหกได้รับบาดเจ็บสาหัส
ค่ะ
ข้อเท้าขวาขาดครับพลทหารอภิรักษ์ศรีชมชัยถูกสะเก็ดระเบิดบริเวณขวาด้านบริเวณที่ขาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
พลทหารอนุชาสุจารีระคายเคืองตาจากฝุ่นหรือว่าสารเคมีของระเบิดแล้วก็พลทหารวชิระพันธนาสังกัดกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สิบหกมีอาการแน่นหน้าอกจากแรงอัดของระเบิดครับ
ค่ะ ทหารไทยเรานะคะ คือเสียขารายที่เจ็ดแล้วค่ะคุณสุธี
ครับ
แล้วก็ก่อนหน้านั้นนะคะ ก็เคยเกิดเหตุแบบนี้ขึ้น เมื่อช่วงของวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานี่เองครั้งที่หก
ครับ
ก็ไม่นานนะคะ
ครับ
ค่ะ ซึ่งหลังจากเกิดเหตุค่ะ ทีมแพทย์สนามของสายแพทย์กองทัพภาคที่สอง โดยทีมสกายด็อกเตอร์ ทีมเฮลิคอปเตอร์นี่แหละค่ะ ได้ดูแลแล้วก็ส่งกลับผู้บาดเจ็บจากโรงพยาบาลค่ายวีรวัฒน์โยธิน มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ส่งไปรับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ แม่ทัพภาคที่สอง และผู้บังคับบัญชาก็ได้ติดตามสถานการณ์นะคะ แล้วก็เข้าควบคุมสถานการณ์ รวมถึงอำนวยการในพื้นที่ค่ะ ตามลำดับชั้น หลังจากการส่งเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญเข้าตรวจสอบค่ะ เพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับประเภทแล้วก็ที่มาของวัตถุระเบิด ทางด้านของพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบก เมื่อวานนี้ค่ะ ท่านก็ยืนยันว่าเหตุระเบิดที่ห้วยตามาเรียที่ทหารเราไปเหยียบเมื่อวานนี้ เป็นการลักลอบวางทุ่นระเบิดใหม่ค่ะ ถือว่าเป็นการละเมิดปฏิญญาร่วม และก็แสดงความเป็นปรปักษ์ต่อกัน ส่งผลให้ข้อตกลงต้องยุติอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ค่ะ
ครับยังหาความจริงใจไม่ได้นะครับ
ค่ะ
พื้นที่ดังกล่าวนี้เคยเป็นจุดที่ทหารกัมพูชารุกล้ำเข้ามาวางกำลังก่อนที่จะถอนกำลังออกไปภายหลังเหตุปะทะที่ผ่านมาโดยหลังจากเหตุทหารกัมพูชาถอนกำลังออกไปแล้วเนี่ยนะครับฝ่ายไทยก็ได้เข้าควบคุมพื้นที่ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาพร้อมทั้งได้ดำเนินการเสริมความมั่นคงในพื้นที่ด้วยการกวาดล้างทุ่นระเบิดวางเครื่องกีดขวางลวดหนามแล้วก็ลาดตระเวนเฝ้าตรวจอย่างต่อเนื่องต่อมาเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาตรวจพบว่าแนวลวดหนามที่วางไว้ถูกลักลอบเข้ามารื้อถอนจากนั้นในวันที่ สิบ พฤศจิกายนเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีหน่วยในพื้นที่จึงได้จัดกำลังพลชุดลาดตระเวนร่วมกับชุดทหารช่างเข้าพิสูจน์ทราบบริเวณแนวลวดหนามที่ถูกรื้อถอนจนเกิดเหตุกำลังพลเหยียบทุ่นระเบิดแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนสี่รายดังที่กล่าวมาครับ
ค่ะ คุณผู้ฟังคุณสุธีคะสังเกตเลย เมื่อ เมื่อไหร่ที่เขาเนี่ย วางกำลังอยู่แล้วก็ถอยกำลังออกไปเนี่ยเขาจะวางทุ่นระเบิดไว้
ครับ ฝากร่องรอย
ค่ะ
อืม
ก็จะทิ้งร่องรอยไว้ก็ทำให้เกิดเหตุอย่างที่เมื่อวานนี้นั่นเองนะคะโดยหลังจากเกิดเหตุค่ะเวลา
ครับ
สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีหน่วยในพื้นที่ค่ะก็จัดกำลังร่วมกับ หน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดที่สามค่ะแล้วก็ตำรวจพิสูจน์หลักฐานจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจรวมถึงสถานีตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจบึงมะลูเข้าพิสูจน์ทราบบริเวณจุดเกิดเหตุค่ะโดยตรวจพบหลุมระเบิดขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางห้าสิบห้าเซนติเมตรลึกสิบแปดเมตรค่ะจำนวนหนึ่งหลุมแล้วก็
ลึกสิบแปดเมตรเลยนะ
ลึกลึกสิบแปดเซนติเมตรค่ะจำนวนหนึ่งหลุมค่ะแล้วก็ชิ้นส่วนทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น ทู อยู่ภายในหลุมพื้นที่ใกล้เคียง
ครับ
แล้วก็ทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น ทู เพิ่มเติมอีกสามทุ่นโดยแต่ละทุ่นค่ะวางห่างกันจากหลุมระเบิดประมาณหนึ่งเมตรเท่านั้นเองนะคะ
ครับ
ก็คือวางไว้ใกล้ๆกันค่ะแสดงถึงเจตนาเลยนะคะหลักฐานที่ปรากฏค่ะสรุปได้ว่าทุ่นระเบิดดังกล่าวเนี่ยเป็นการลักลอบหรือถอนลวดหนามแล้วก็เข้ามาวางทุ่นระเบิดใหม่ในเขตพื้นที่ไทยเป้าหมายก็คือทำร้ายทหารไทยที่เราลาดตระเวนอยู่เป็นประจำค่ะแสดงถึงความไม่จริงใจแล้วก็ลดความ เรียกว่าเป็นการลดความขัดแย้งของฝ่ายกัมพูชาเนี่ยคือไม่มีความจริงใจในการลดความขัดแย้งเลยนะคะสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นปรปักษ์ต่อกันขัดต่อปฏิญญาร่วมที่ได้เคยตกลงกันไว้อย่างชัดเจนแล้วก็ส่งผลกระทบต่อท่าทีของฝ่ายไทยแล้วก็ข้อตกลงต่างๆอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ค่ะ
อืม ครับ ครับ คุณนพดลบอกว่าแหม อัง อังเคิลนี่เล่นไม่เลิกเลยนะฮะ
ค่ะ
นะครับ อ่ะ ด้านนายกรัฐมนตรีว่าอย่างไร นายอนุทินชาญวีรกูลครับ นายกรัฐมนตรีเห็นด้วยนะครับ กับกระทรวงกลาโหม แล้วก็เหล่าทัพที่หยุดทุกอย่างไว้ที่เคยทำไว้กับกัมพูชา
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นสะท้อนว่าความเป็นปฏิปักษ์ต่อความมั่นคงของชาติยังไม่ลดลง โฆษกรัฐบาลเผยในส่วนของการปล่อยตัวเชลยศึกชาวกัมพูชาที่เดิมนั้นมีกำหนดวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้ต้องเลื่อนออกไปก่อนอย่างไม่มีกำหนด โดยเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้รัฐบาลต้องทบทวนมาตรการทุกด้าน เนื่องจากความเป็นปฏิปักษ์ในพื้นที่ชายแดนยังไม่ลดลง แล้วก็หลังจากที่ทางการไทยได้ดำเนินการประท้วงอย่างเป็นทางการแล้ว
ค่ะขณะที่ชาวบ้านทางด้านของอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ค่ะก็บอกว่าได้ยินเสียงปืนเล็กนะคะมาจากทางปราสาทตะเมือนธม สามถึงสี่ นัดแต่ก็ไม่ได้รู้สึกตกใจอะไรมากเพราะว่าทราบว่าทหารกัมพูชาเนี่ยยิงเช็คหน้าแนวแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
อืม
ยิงอยู่บ่อยๆยิงยั่วยุทหารไทยเป็นประจำเพื่อให้ทหารไทยเนี่ยหมดความอดทนแล้วก็ยิงตอบโต้กลับไปอย่างไรก็ตามค่ะหากว่าต้องมีการปะทะอีกครั้งนะคะก็พร้อมที่จะอพยพเจ้าหน้าที่บ้านเมืองแล้วก็อพยพพี่น้องประชาชนให้การดำเนินการเป็นไปอย่างสะดวกนั่นเองนะคะ
อืม
วันนี้หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ นายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านก็จะบินด่วนนะไปเยี่ยมทหารที่ได้รับบาดเจ็บที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็จะเดินทางไปที่ห้วยตามาเรียพื้นที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้ค่ะซึ่งก็อยู่ตรงข้ามกับปราสาทพระวิหารจังหวัดศรีสะเกษรวมทั้งท่านก็จะเป็นประธานในการประชุมหารือแนวทางหยุดปฏิญญาสันติภาพที่ได้ลงนามไว้ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียก่อนหน้านี้เนื่องจากว่ากัมพูชายังคงลอบวางระเบิดใหม่ในพื้นที่อยู่นั่นเองค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เร่งด่วน
ค่ะ
ภารกิจต่างๆของนายกรัฐมนตรีในช่วงนี้ก็ต้องเอาเรื่องนี้มาเป็นเรื่องสำคัญอันดับแรกเลยนะครับไปดูเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมบ้างนะครับในหลายพื้นที่ก็ยังคงน่ากังวลโดยเฉพาะในพื้นที่ท้ายเขื่อนลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างนะครับเขื่อนหลักสี่หลักในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาก็มีเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนและเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ปริมาณน้ำเกือบเต็มความจุบางเขื่อนนั้นเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว
ค่ะ
นะครับกองทัพภาคที่หนึ่งรวมพลังทุกหน่วยจิตอาสาพระราชทานเครื่องจักรพาหนะทหารบูรณาการหน่วยงานในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำหลากแล้วก็น้ำล้นตลิ่งในหลายจังหวัดเพื่อช่วยเหลือประชาชนจากอุทกภัยและก็เฝ้าระวังจุดเสี่ยงตลอดเจ้าพระยา
พื้นที่จังหวัดอ่างทองค่ะกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์นะคะก็ร่วมแรงร่วมใจกันค่ะสร้างแนวป้องกันน้ำปกป้องบ้านเรือนให้กับพี่น้องประชาชนค่ะก็ได้จัดชุดจิตอาสาช่วยซ่อมแซมรอยรั่วแนวผนังกั้นน้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยาร่วมกับเทศบาลตำบลป่าโมกโดยใช้ถุงบิ๊กแบ็คขนาดใหญ่นี่แหละค่ะรวมถึงเครื่องจักรกลเข้าปิดรอยรั่ววันนี้ก็จะวางแผนปิดจุดรั่วเพิ่มเติมแล้วก็มีการเสริมแนวกระสอบทรายซ่อมแนวกั้นน้ำที่ตำบลบาเสด็จและก็ตำบลป่าโมกพร้อมกับมอบถุงยางชีพแล้วก็น้ำดื่มให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่อีกด้วยค่ะ
กำลังพลที่ลงในพื้นที่เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนก็เช่นกรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์นะครับจัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานลงพื้นที่ที่ตำบลย่านซื่ออำเภอเมืองอ่างทองจังหวัดอ่างทองรวมไปถึงตำบลเกตชโยอำเภอไชโยด้วยนะครับดำเนินการกรอกกระสอบทรายสร้างผนังกั้นน้ำป้องกันน้ำล้นตลิ่งเพื่อคุ้มครองบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ต่ำริมคันกั้นน้ำโดยเฉพาะในจุดที่ระดับน้ำเจ้าพระยามีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น โดยเมื่อวานนี้พลโทสราวุธชัยสิทธิ์แม่ทัพน้อยที่หนึ่งก็ได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำแล้วก็มอบถุงยางชีพช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลโผงเพงอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองด้วยครับ
ค่ะที่พระนครศรีอยุธยานี่ก็หนักหน่วงนะคะคุณสุธีค่ะกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์ค่ะก็เข้าไปร่วมกับส่วนราชการไปดูแลโบราณสถานเพราะว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยโบราณสถานที่สำคัญก็เยอะนะคะ
ครับ ครับ ครับ
อย่างเช่นพระราชวังบางปะอินค่ะรวมถึงที่วัดกษัตรีกษัตราธิราชด้วยซึ่งอยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านป้อมอำเภอพระนครศรีอยุธยาค่ะแล้วก็วัดโคกหิรันในอำเภอบางบานวัดบันไดช้างที่อำเภอเสนาค่ะอำนวยความสะดวกโดยการเสริมแนวกระสอบทรายแล้วก็ขนย้ายสิ่งของให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะ
และเมื่อวานนี้ท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่งนะครับพลโทวรยศเหลืองสุวรรณก็ได้ลงพื้นที่ ตรวจสอบระดับน้ำในพื้นที่อำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมกับส่วนราชการชลประทานจังหวัดและรองผู้ว่าราชการจังหวัดหารือการให้ความช่วยเหลือประชาชนและก็แนวทางการแก้ไขปัญหาแบบยั่งยืนอย่างเป็นรูปธรรมรวมไปถึงการให้ความช่วยเหลือประชาชนด้วยการซ่อมแซมรอยรั่วประตูระบายน้ำและผนังกั้นน้ำที่เสียหายโดยเฉพาะการบริหารจัดการเรื่องการระบายน้ำเป็นความเร่งด่วนลำดับแรกโดยใช้มาตรการการผันเพื่อที่จะลดพื้นที่ประสบภัยอย่างเป็นขั้นตอนซึ่งปัจจุบันในหลายพื้นที่ยังประสบปัญหาปริมาณน้ำท่วมขังบ้านเรือนประชาชนเป็นเวลานานส่งผลกระทบต่อประชาชนเป็นจำนวนมากโดยห่วงที่ผ่านมาหน่วยทหารในพื้นที่ที่รับผิดชอบก็มีหลายหน่วยด้วยกันนะครับ
ค่ะ ก็ไม่ว่าจะเป็นมณฑลทหารบกที่ สิบแปด ค่ะ หรือว่าจะเป็นกรมทหารม้าที่ ห้า รักษาพระองค์นะคะ ส่วนที่ภาคเหนือค่ะ กองบัญชาการช่วยรบที่ สาม ก็ร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ประชาชนจิตอาสาค่ะ ร่วมกันทำความสะอาดฟื้นฟูหลังน้ำลด ให้กับคณะครูนักเรียนโรงเรียนบ้านไร่พิทยาคม ในอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยค่ะ
ครับศูนย์อำนวยการจิตอาสาพัฒนาภาคสามก็ได้ติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางพบว่าน้ำในห้วยแม่ปะมีปริมาณเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วครับล้นเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนที่บ้านแม่ปะหลวงและก็บ้านแม่ปะดอยตำบลแม่ปะอำเภอเถินบริเวณหน้าวัดบ้านทุ่งตำบลสมัยอำเภอสบปราบจังหวัดลำปางนะครับเมื่อวานนี้ธนาคารออมสิน
ค่ะ
ก็ได้โอนเงินช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครัวละ เก้าพัน บาทครั้งที่ห้าให้แก่ประชาชนในจังหวัดเพชรบูรณ์ลำพูนระยองและอุตรดิตถ์จำนวน สองพันแปดร้อย ครัวเรือนครับ
ซึ่งหลักเกณฑ์การเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยค่ะ ก็คือเกิดขึ้นในช่วงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง หก ตุลาคมค่ะ สองก็ช่วยเหลือในอัตราเดียวกันค่ะ ก็คือครัวเรือนละ เก้าพัน บาท แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ สิบสอง พฤศจิกายนค่ะ ทางด้านของธนาคารออมสินก็จะทำการโอนเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเป็นครั้งที่ หก ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอ เอ่อ ขออภัยค่ะ ในพื้นที่จังหวัดชัยนาท จังหวัดเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอนเลย หนองคาย แล้วก็จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ
ก็ติดตามกันนะครับในพื้นที่ที่จะได้รับเงินเยียวยา สำหรับผู้ที่ประสบอุทกภัยนะครับ วันนี้ยังเป็นวันที่ระลึกทหารอาสาสงครามครับคุณนวลนภาครับ
ค่ะ
เป็นวันระลึกทหารอาสาสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์วางพวงมาลาเนื่องในวันที่ระลึกทหารอาสาสงครามโลกครั้งที่หนึ่งประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อนุสาวรีย์ทหารอาสาสงครามโลกครั้งที่หนึ่งบริเวณสนามหลวงครับ
ค่ะ ก็มีผู้แทนจากหน่วยงานราชการนะคะ รวมถึง เอ่อ ในส่วนของผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก แล้วก็ทายาททหารอาสาสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ก็จะได้ร่วมพิธีวางพวงมาลา แล้วก็ร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลทางศาสนา เป็นการรำลึกถึงวีรกรรมของทหารกล้านั่นเองค่ะ
ครับก็ทำให้นึกถึงว่าครั้งหนึ่งในอดีตนะครับทหารไทยก็ได้ไปร่วมรบ โดยเฉพาะที่ฝรั่งเศส
ค่ะ
สมัยรัชกาลที่หกนะครับซึ่งผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกพร้อมด้วยผู้แทนจากส่วนราชการหน่วยงานสมาคมมูลนิธิผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารต่างประเทศประจำประเทศไทยและก็ทายาททหารอาสาสงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็จะได้ร่วมวางพวงมาลาในพิธีและก็ร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลทางศาสนาเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความรำลึกถึงวีรกรรมและก็ความกล้าหาญของทหารอาสาซึ่งภายในบริเวณงานยังมีการจัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเพื่อเป็นการให้ความรู้แก่ผู้ที่เข้ามาร่วมงานตลอดจนประชาชนทั่วไปและเยาวชนของชาติอีกด้วยครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะวันสำคัญค่ะทางรายการของเราก็มีรายงานพิเศษมาฝากคุณผู้ฟังกันด้วยค่ะวันที่ระลึกทหารอาสาสงครามโลกครั้งที่หนึ่งน่าสนใจมากนะคะเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาติดตามจากคุณนพดลทิติภาธรค่ะ
ครับ ครับ อืม
ปีหกแปดอาจารย์แก้ด้วยใช่ไม่ใช่ปีหกเจ็ด
หกแปดนะ อืม โอเค
แต่ว่าอาจารย์อ่านซ้ำแบบอันนี้แบบอ่านไปแล้ว
เออซ้ำ
ใช่
<laughs> ซ้ำเฉยเลย
ซ้ำ ซ้ำเฉยเลยแปมก็เลยตัดงานวันที่หกออกไป
โอเคโอเค
ไม่งั้นไม่ทัน
งั้นก็เดี๋ยวไป ทวนนิดนึงก็ได้นะตอนจบคุณนพดลพูดถึงเป็นหกแปดนะ แค่นั้น
เดี๋ยวที่เหลือย่อๆนะคะอาจารย์ไม่งั้นไม่ทันอ่ะ
อืมตอนนี้ยี่สิบห้าแล้วอีกสี่นาที
ใช่ค่ะ โอ้จบอันนี้เหลือแค่สองนาทีเอง
อืม
ก็บอกว่าผบทบ ท่านไปตรวจเยี่ยมทหารใหม่ที่ไหนแค่นั้นน่ะเดี๋ยวหนูจะหนูหนู <coughs> อาจารย์ชกราชมนูสำคัญอยู่นะเราเราดูแลเรื่องของการส่งกลับสแกมเมอร์อาจารย์อาจจะแตะนิดนึงอ่ะ
อืม จ้ะ
หน้าแปด
นี่นิดเดียวก็ ผบทบไปเยี่ยมทหารใหม่
ค่ะ
นิดเดียวที่ ทหารม้า นี่ครับเป็นการจัดงานประจำปีนี้นะครับเมื่อกี้บอกว่าเป็นปีหกเจ็ดปีหกแปด
ค่ะ ปี หกแปด แล้วค่ะ
ครับนะฮะอ่ะในช่วงนี้มีเพิ่มเติมก็คือท่านผู้บัญชาการทหารบกนะฮะไปตรวจเยี่ยมหน่วยฝึกทหารใหม่ล่าสุดก็ไปที่กรมทหารม้าที่หนึ่งรักษาพระองค์โดยกองพันทหารม้าที่หนึ่งรักษาพระองค์อยู่เขตดุสิตท่านก็เน้นย้ำนะครับว่าการฝึกจะต้องปลอดภัยมีคุณภาพแล้วก็กำลังพลจะต้องเป็นกำลังพลที่เป็นทหารอาชีพที่มีวินัยครับ
ค่ะ รวมถึงปราศจากการลงโทษที่ผิดระเบียบในทุกรูปแบบนั่นเองนะคะท่านก็เน้นย้ำในเรื่องของการดูแลทหารใหม่
ครับ
ตั้งแต่วันแรกไปจนถึงปลดประจำการเลยค่ะ แล้วก็มีช่องทางให้ผู้ปกครองเนี่ยสามารถติดต่อกับน้องๆทหารใหม่ได้ด้วยค่ะ
ครับก็มีการฝึกเรื่องของการให้ความรู้ขั้นพื้นฐานเช่นการปฐมพยาบาล ซี พี อาร์ อย่างนี้เนี่ยนะครับน้องๆก็สามารถที่จะทำได้นะครับให้ความสำคัญตั้งแต่วันแรกที่เข้าไปสู่กรมกองเลยครับ
ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ไปที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ ไปดูในเรื่องของการส่งกลับที่เป็นเหยื่อสแกมเมอร์ ซึ่งเป็นชาวอินเดียนะคะ
ครับ
เมื่อ เมื่อก่อนหน้านั้นนะคะ ก็มีการส่งกลับไปแล้วล่ะ แล้วก็เมื่อวานนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คน แล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยอีก สองร้อยเจ็ดสิบ คน ท่านก็เน้นย้ำในเรื่องของการปราบปรามสแกมเมอร์เนี่ยให้เป็นวาระแห่งชาติค่ะ
ครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรด้วยนะครับที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากก็ทำงานร่วมกับสถานีตำรวจภูธรแม่สอดจังหวัดตากและก็ตำรวจตระเวนชายแดนด้วยนะครับ
ค่ะ งาน Defense อ่า Defense and Security สองพันยี่สิบห้า
ครับ
นะคะ เริ่มแล้วค่ะ งานแสดงยุทโธปกรณ์ สาม เหล่าทัพค่ะ เทคโนโลยีด้านการรักษาความปลอดภัย และก็การป้องกันประเทศที่ศูนย์แสดงสินค้า Impact เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ครับก็ไปร่วมงานกันได้นะครับต้อนรับ ยี่สิบห้า พาวิเลียนจากนานาประเทศแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับนี่คือทั้งหมดของรายการกองทัพบกเพื่อประชาชนเช้าวันนี้ขอส่งกำลังใจไปถึงเจ้าหน้าที่ทหารปฏิบัติงานอยู่หน้าแนวแนวหน้า
ค่ะ
ทุกนายให้ปลอดภัยให้ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับเวลาหมดหมดเวลากองทัพบกเพื่อประชาชนผมสุธีสุขสากล
ดิฉันวรรณภาสมัครสมานค่ะ
พร้อมด้วยทีมงานลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอเค
เอาละขอบคุณค่ะ โอเคได้ครบหมดเลยนี่เก่งนะ
ครับ ขอบคุณครับ ภาพเสียงชัดเจนดีจากสุราษฎร์ขอบคุณป้าดาวครับ เป็นกำลังใจให้ผู้ประสบอุทกภัยขอให้น้ำลดได้เร็วค่ะขอบคุณนะ
ให้ครัวเรือนละ ห้าพัน บาท
อืม
เอ้ย เก้าพัน บาท
<chuckles> เมื่อกี้เบลอไอ้ท่าไหนไปอ่านซ้ำของน้องแปม
<chuckles>
<chuckles> ดู
แปมเห็นแปมเห็นอาจารย์อ่านน่าจะจบเอ่อแปมแปมรู้แหละว่าอาจารย์ชี้บอกว่าเออปีอะผิดใช่ปีอะผิดคือคือบางทีก๊อปมาแก้ไม่หมดไง
เออ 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 เออเออใช่ อ่าฮะ
แล้วก็แปมก็เลยมาอ่านตรงนี้ไง
อือหือก็อ่านเสร็จ
แล้วอาจารย์ก็มาอ่านตรงนี้
<chuckles> กำลังไปเปิดนั่นเออ
<chuckles> เลยอาจจะใช่เพราะเมื่อไหร่อ่ะที่เราไปดูกระดาษอื่นนะอาจารย์เราจะกลับมาที่เดิมยากมากเลย
อืม <laughs>
<chuckles> วันนั้นอ่ะหนูวันนั้นอ่ะที่หนูดูกระดาษหนูก็เปิดเงี้ย
อือฮึ
เอ๊ะอะไรเนี่ยพอสักพักกลับมาอ้าวถึงไหนแล้ว
<chuckles> <chuckles>
<laughs>
นะมันหายไปชั่วขณะ
ใช่มันมันหายไปชั่วขณะก็คือแบบสติหลุดไม่ได้เลย
เออ อืมอืม
คือบางทีอ่ะแล้วคือบางทีอ่ะตอนช่วงเวลาเหลือน้อยใช่ไหมแล้วข่าวเหลือเยอะเงี้ยต้องคอยดูว่าอาจารย์ไปถึงตรงไหนอ่ะคือจะได้ต่อกันเนี่ยคือถ้าถ้าไปเปิดหน้าอื่นปุ๊บสติหลุดเลยนะอาจารย์
อ่า เอออ่า อ่า ใช่ใช่คือมันรวนมาตั้งแต่ตรงนี้ไอ้ตรงเนี้ยนึกว่าแปมจริงๆเช่น
อ่า
<chuckles>
อ๋อ
เราก็เลยหยุดมีหลายหน่วยใช่ไหมฮะ
เออ
เราก็ส่งให้
ส่งให้หนูก็เลยไปต่อไงเช่น
เออเดี๋ยวไปต่อได้ไอ้เราอ่ะเสร็จแล้วอันนี้รวนตั้งแต่บัดนี้
<chuckles> อ๋อจริงเหรอจริงเหรอไหนไหนหน้าไหนนะอาจารย์
ไอ้ตรงไอ้เช่นเช่นนั่นนะ
ฮามาก
เออนั่นแหละไอ้เราอ่านเป็นแปมมือ
อ๋ออะไรกันเนี่ย
ไม่ไปอ่านดูตรงไหนเช่นนี่วะหน้าสี่หน้าสี่
<chuckles> นั่นสิเหรอ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้อาทิใช่ไหม
อ๋อ
เออ
อ๋อใช่ได้หนูฆ่าออกหนูฆ่าออกแล้วเขียนว่าเช่น
อืม อืมจะเขียนไว้ที่นี่เราก็นึกแปมใช่ <chuckles>
นะ อ๋อ <chuckles> แต่ดีแต่หนูไปต่ออาจารย์ไงว่าเช่นแต่หนูหนูก็ไปต่อหนูหนูคิดว่าอาจารย์ส่งให้หนู
เออดีว่าต่อให้ได้นะ เออเออ
อาจารย์ส่งให้หนูเออหลายหน่วยหนูก็อ่าเช่น <chuckles> แล้ว <chuckles> ฮ่าฮ่าฮ่า
ใช่ เริ่มเบลอตั้งแต่บัดนั้น สวัสดีครับป้าติ๋วครับพี่สวัสดีพี่สวัสดีครับจุงกะจุงกะเออวันนี้เสียงเซ็กซี่นิดหน่อย
เสียงไม่ค่อยดีเลยค่ะวันนี้ เสียงเซ็กซี่นิดหน่อยนะคะ
ครับป้าดาวป้าติ๋วสวัสดีครับ <chuckles>
อืม <coughs> อาจารย์แปมจะขอไปงีบนิดนึงแปมกินยาแก้แพ้แบบง่วงไอตัวง่วงไป
ได้เลย ดีมาก กินข้าวแล้วใช่ไหมฮะ
กินข้าวแล้วค่ะกินไปงีบแป๊บหนึ่งเดี๋ยวนะคะแปดโมงตื่นมาทำงานต่อ
อืม โอเค ได้เลยครับพี่ทับทิมศรีพดุงสวัสดีค่ะ
<coughs>
มาช้าคงไม่ว่าอะไรนะคะไม่ว่าเลยฮะมาช้าดีกว่าไม่มานะฮะคุณลาวาโมบายนะฮะ
<chuckles> อาจารย์
นะได้ไหม
อาจารย์
ได้กันโอเคฝากหัวใจให้กันเอาไว้ก่อนสวัสดีครับพี่หนูนาชมอยู่นะคะขอบคุณครับ
อืม ขออนุญาตไปไปกินข้าวที่เหลือแล้วก็เดี๋ยวขอนอนพักนิดนึงนะคะ
<chuckles> เออ เออเออ
<coughs>
นะ
การพักผ่อนจะทำให้ดีขึ้นจริงๆนะอาจารย์อย่างน้อยได้นอนสัก
ใช่เลย เยียวยา
สักงีบหนึ่งอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องฮะ
เพราะยาบางตัวมันกินแล้วต้องนอนเนาะอาจารย์เนาะ
ถูกต้องมันบังคับให้นอนมันก็เลยมีอาการง่วง
แบบ <chuckles> แบบไปก่อนนะคะ
จ้าบ๊ายบายครับ
<coughs> นึกว่าตัวเองเป็นไข้หวัดไข้หวัดไปแล้วแต่ไม่ได้เป็นไข้แบบเหมือนจะเป็นหวัด
<chuckles> อืม ฝากหัวใจให้กันเอาไว้ก่อน ที่เราจะได้ห่างเหินไป เพื่อว่าเรา ลำบากอยู่หนใด หัวใจก็ยังมีคน ดูแล สวัสดีครับพี่นิ่มจันทสิงห์ ขอบคุณครับ เดี๋ยวบ่ายวันนี้มี งานที่วัด บวรนิเวศวิหารครับ ประมาณ บ่ายสองโมง อาจจะมีบางคราว สวัสดีครับคุณทัพทิมศรีพดุงน่ารักทั้งสองเลยโอ้ขอบคุณครับ <laughs> ป้าติ๋วป้าติ๋วชอบฟังเพลงเนาะ เราก็ชอบร้องซะด้วย <laughs> เข้าบ้าน ขอบคุณครับพี่สุจิตเครืออินน้องสาวพูดเพราะ ขอบคุณพี่นิ่มจันทสิงห์นะครับ พี่สวัสดี ทักทายกันวันอังคารนะฮะวันอังคารที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับป้าดาวสุขภาพแข็งแรงนะครับทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ สู้ๆทุกคน นะฮะท้อแท้ก็ไปทะเลทะเลจะได้บอกให้เราสู้สู้ สวัสดีครับ